เหมือนเอ่อเป็นการขึ้น ไลฟ์สดใหม่ๆ <laughs> ทุกอย่าง ด้วยตัวเองคนเดียวค่ะ ก็ขอให้ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นผมใช้เวลา ของเพื่อนๆไม่นานนะคะ สวัสดีค่ะ แม่งามงอนบัวผันนะคะ เวลาสักครึ่งชั่วโมงในการเปิดค่าการมองเห็นค่ะ สาวติ๊กคนโคราช สวัสดีแม่นุ่นพาเลาะค่ะ เปิดหน้าโชว์หน้า ให้ เอ ไอ ได้รับรู้อ่ะ นี่นะคะ นี่กรุณา ขอบคุณมากๆค่ะกำลังใจที่ส่งมอบให้กันตรงนี้ ก็พยายามนะคะค่ะหวังว่า บริษัทก็คงจะ บริษัทที่ เปิดค่าการมองเห็นให้นะคะคลิปของกรุณา นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ พยายามทำเต็มที่เต็มความสามารถค่ะกรุณาก็ น่าจะจะพยายามขึ้นทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงถ้ายัง ถ้า เอ ไอ ยังไม่เปิดค่าการมองเห็นให้ก็ เอ ไอ ก็เท่านั้นนะคะ ก็บางครั้งมันก็ เราตั้งใจทำงานค่ะเป็นคนที่ตั้งใจกับ ทำด้วยตัวคนเดียวนะคะ ก็หวังว่า เอ ไอ คงจะเปิดค่าการมองเห็นให้กับการมองเห็นด้วยการไลฟ์สดแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เหมือนเด็กใหม่ เหมือนเด็กใหม่ขึ้นไลฟ์สด มากินด้วยกันนะครับ จากคุณเบญจพลมีข้าวผัดอร่อยอร่อยเลยค่ะ ช่วงนี้คุณครูสัญจรค่ะ ช่วงเด็กปิดเทอม พาเด็กๆเปิดหูเปิดตา ค่ะ ยังครับช่างเอิร์ธทานข้าวหรือยังครับ บ่ายสองบ่ายจะบ่ายสามแล้วเนาะน่าจะเมื่อเที่ยงน่าจะทานแล้วแต่เมื่อเย็นน่าจะยังยาว ในช่อง เอ่อคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็เรียว กรุณา ถาวรราชค่ะ ก็พยายามทำหน้าที่ ของตัวเองให้ดีก็ไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไรมาก ถึงไม่ค่อยอยากจะขึ้นไลฟ์สดเพราะว่ากรุณาไม่รู้จะพูดอะไร ก็ต้องขึ้นมาเพื่อเปิดน้องจุ๊บจิ๊บนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวชวนไปบ้านเพื่อนต่อนะครับ น้องเบญจพลขอบครอบครัวชาวสวนสวัสดิ์เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยค่ะเหมือนตอนที่เอ่อ เราเริ่ม สะสมนาที เที่ยวช่วงปิดเทอมได้มีโอกาสเอาคลิปสวยๆเอาบรรยากาศสวยๆมา ให้ ยังมี ตัวตนอยู่เป็นเจ้าของช่องจริงๆไม่ใช่ว่า ทำช่องขึ้นมาโดย เหมือนไม่โดนผลักดัน แล้วก็ ไป ชมคลิปเพื่อนแล้ว ไม่เห็นคลิปของกรุณา นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ พยายามทำเต็มที่เต็มความสามารถค่ะกรุณา น้องมัชยาอาจวิชัยนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ก็มาเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องค่ะ ที่ เอ ไอ จะได้รู้ว่า กรุณายัง เป็นเจ้าของช่องอยู่ดำเนินการยาว ในช่อง เอ่อคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็เรียว มาขึ้นไลฟ์สดเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้หน่อย กรุณาจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะต้องมาเปิดค่า การมองเห็นให้กับตัวเองสักนิดนึงค่ะ เพื่อที่ เอ ไอ จะได้ช่วยผลักดัน ทำก็บอกพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะที่จะทำได้ ก็ ไม่มีอะไรมากทำไป ลง ไม่รู้ จะทำไปทำไมจะอยู่กับบริษัทไปทำไม ค่ะก็ ฝากไว้ณตรงนี้ การมองเห็นให้กับช่อง สวัสดีค่ะช่างเอิร์ธ เอิร์ธ Haircut Beauty ค่ะมาส่งกำลัง สวัสดีค่ะ แวะมาทักทายสบายดีค่ะสบายดีขอบคุณนะคะขอบ ขอบคุณมากๆนะคะที่ ทุกคนมาส่งกำลังใจให้ค่ะช่างเอิร์ธ Haircut Beauty สวัสดีพี่บุญเกิดค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องเบญจพลเบญจจินดา มาเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องค่ะ สตอรี่ ภาพนิ่งแต่ก็กรุณาก็ อาจจะผิดตรงที่กรุณา ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดตนว่าเรายังทำงานอยู่เรายังมีตัวตนอยู่ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทำเหมือนกันค่ะ ก็ฝาก เอ ไอ ไว้ณตรงนี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากๆทุกกำลังใจที่ยังครับช่างเอิร์ธทานข้าวหรือยังครับ บ่ายสองบ่ายจะบ่ายสามแล้วเนาะน่าจะเมื่อเที่ยงน่าจะทานแล้วแต่เมื่อเย็นน่าจะยัง ทางตาทางใจอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ไปเองเราก็ได้เห็นได้รู้ว่าสถานที่ตรงไหนมันเป็นยังไงอยู่ตรงไหน ก็ไม่ว่าจะเป็นคลิปยาว คลิปสั้น หรือว่า บริษัทไม่เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องของกรุณาแล้ว กรุณาก็ ไม่รู้จะทำงานยังไงค่ะทำงานไม่สะดวกค่ะ อ่า อ่า คุณบุญเกิดก็ทักทายช่างเอิร์ธบิวตี้นะคะ Facebook อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ ไอ ต้องเปิดค่าการมองเห็นให้กรุณาค่ะ กรุณาถึงจะสามารถทำงานตรงนี้ผมใช้เวลา ของเพื่อนๆไม่นานนะคะ สวัสดีค่ะ แม่งามงอนบัวผันนะคะ บริษัทไม่เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องของกรุณาแล้ว กรุณาก็ ไม่รู้จะทำงานยังไงค่ะ ทำงานไม่สะดวกค่ะ ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมค่ะ ครูอ้อก็ สัญจรค่ะ สัญจรพาเด็กๆกำลังใจดีๆที่ส่งมอบให้กันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจที่มีให้กันค่ะ กรุณาก็คงจะใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงในการเปิดค่าการมองเห็นค่ะ สาวติ๊กคนโคราช สวัสดีแม่นุ่นพาเลาะค่ะ ต้องมาเปิดค่า การมองเห็นให้กับตัวเองสักนิดนึงค่ะ เพื่อที่ เอ ไอ จะได้ช่วยผลักดัน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจที่มีให้กันตรงนี้นะคะ กรุณาก็ อันของ เอ่อเรา เอ ไอ ไม่เปิดค่าการมองเห็นให้เลย ก็เลยต้อง ต้องของกรุณาถาวรราชด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณพลังบวกดีๆ ขอบคุณ กับยังครับ ช่างเอิร์ธทานข้าวหรือยังครับ บ่ายสอง บ่ายจะบ่ายสามแล้วเนาะ น่าจะเมื่อเที่ยงน่าจะทานแล้ว แต่เมื่อเย็นน่าจะยังได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพให้กับบริษัทกรุณาก็ไม่อยาก เหมือนเอ่อเป็นการขึ้น ไลฟ์สดใหม่ๆ <laughs> น้องมัชยาอาจวิชัยนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ก็มาเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องค่ะ อ้อนวอน <laughs> ขอร้องเอ่อ เอ ไอ นะคะ ช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง หกหมื่นนาที มันยากเย็นและขึ้นมาแล้วก็ บางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ถือว่าทำให้เต็มความสามารถของเราค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูขับรถนะคะ ขับรถปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องขอบ ช่องเล็กๆของกรุณานี้ กรุณาดำเนิน งานด้วยตัวของกรุณาเองคุณบริษัท Facebook ที่ ให้งานทำตรงนี้ ขอบคุณ เอ ไอ ที่คอยผลักดัน ทำงานมาตั้งนานเราบอกให้ใส่เบอร์บัญชีก็ยังไม่ใส่ ก็เพิ่งจะทำสองวันนี่แหละค่ะ แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จ คุณงามมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องเบญจพลเบญจจินดา มาเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องค่ะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไรมาก ถึงไม่ค่อยอยากจะขึ้นไลฟ์สดเพราะว่ากรุณาไม่รู้จะพูดอะไร ก็ต้องขึ้นมาเพื่อปลา ค่ะ แม่นุ่นพาล้อก็บอกคุณครูกิติมาเดินทางปลอดภัยนะคะค่ะที่มาส่งมอบให้กันนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะคิดแล้วก็ ตลกเหมือนกันนะ <laughs> สงสัยจะ ต้องขึ้นไลฟ์สดทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงถ้า เอ ไอ ยังไม่เปิดค่าการมองเห็นให้ค่ะ ก็ต้อง <laughs> มีตัวตนอยู่จริงดำเนินการ